สี Sonic Grey หรือไมล์เพียง 30,000 กว่าๆเท่านั้นเอง ซีรีส์ยาง 185/60 R15 สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลมินที่กอริลลาคาร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มินมาพร้อมกับ City Hatchback ตระกูล Honda 5 ประตู จะมีความพิเศษอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ตามไปชมกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Honda City 1.0 Turbo นะคะ ตัวนี้เป็นตัว S Plus ปี 2021 นะคะ สีพิเศษสี Sonic Grey หรือที่ใครๆหลายคนรู้จักกันในสีเทาลัมโบนั่นเองนะคะ สีพิเศษยอดฮิตสุดๆไปเลยนะคะ คันนี้จะบอกว่าเลขไมล์เพียง 30,000 กว่าๆเท่านั้นเอง warranty ศูนย์ Honda เหลืออีก 1 ปีเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวมิ้นพาชมรอบตัวรถกันเลยนะคะ ว่าจะมีออปชันอะไรพิเศษกันบ้าง เริ่มจากด้านหน้ากันเลยค่ะ ออกแบบด้วยโลโก้ Honda แบบนี้นะคะ แต่งโครเมียมยาวแบบนี้เลย ไฟก็จะได้เป็น projector lens นะคะ แบบฮาโลเจน มีไฟ Daytime Running Light มาให้ในตัวนะคะ เปิดปิดแบบอัตโนมัติเวลาเราดับเครื่องยนต์ก็จะปิดลงเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ซีรีส์ยาง 185/60 R15 นั่นเองนะคะ เนื้อยางแน่นๆ ไฟเลี้ยวมาพร้อมกับแก้มด้านข้างตัวรถแบบนี้นะคะ กระจกก็จะออกแบบเป็น two-tone นะคะ พับเก็บแบบไฟฟ้า มือจับสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับระบบ Keyless Smart Entry เปิดปิดได้สะดวกสบายเพียงเรามีกุญแจถือไว้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมตัวรถทางด้านท้ายกันบ้างนะคะ ไฟท้ายได้เป็นแบบ LED นะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เสาอากาศก็ได้เป็นแบบ stick film นะคะ แบบครีบฉลามนั่นเอง เซ็นเซอร์มีให้ 2 จุดนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันบ้างพื้นที่เก็บสัมภาระจะกว้างกว่าแค่ไหน นี่ด้านในนะคะ อย่างที่บอกนะคะเป็นรุ่นแฮชแบ็กสามารถปรับเบาะเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ราบยาวเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟอเนกประสงค์ด้านท้ายแบบนี้ สะดวกสบายมากๆ ออปชั่นภายในจะคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนเดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ พวงมาลัยได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันครบครันมากๆ แล้วก็มีเดียนะคะ รองรับบลูทูธ AM FM นะคะแอร์สามารถปรับจากตัวนี้ได้เลยเนาะมีช่องเสียบ USB ด้านล่างให้ด้วย เกียร์อก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีโหมด Econ ให้ด้วยนะคะ เบรกได้เป็นเบรกมือ จะบอกว่าคันนี้เบาะนะคะ ออกแบบแนวสปอร์ตนะคะ รองรับสรีระ นุ่มสบายมากๆเลย เดี๋ยวพาไปชมของผู้โดยสารกันบ้างว่าความกว้างจะคุ้มค่าแค่ไหน สำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ ก็ถือว่ากว้างระดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับรถเก๋งเล็กทรงแฮชแบ็กนะคะ สามารถเหยียดยาวได้ตามอิริยาบถเลยนะคะ ราคาจะคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนไปเปิดราคาหน้ารถกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับ Honda City 1.0 Turbo คันนี้นะคะ ที่กอริลลาคาร์ให้คุณดาวน์เพียง 0%เท่านั้นนะคะ ผ่อน 9,000 ตลอดอายุสัญญา ดอกเบี้ย 0%นานถึง 12 เดือน หรือลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ย 2.79 ตลอดอายุสัญญาได้เลยนะคะ ที่กอริลล่าคาร์โฉมนี้ 1.0 เทอร์โบมีให้คุณเลือกมากกว่า 10 คันนะคะ สต็อกรถแน่น ๆ ให้เลือกมากกว่า 200 คัน ยังมั่นใจในคุณภาพที่กอริลล่าคาร์ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีบริการตรวจรถจาก Goo Inspection นะคะ ตรวจโครงสร้างรถถึง 344 จุดกันเลยทีเดียวนะคะ สามารถชมรถและทดลองขับได้ที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์นวนครนะคะ หรือสนใจนะคะ สามารถทัก inbox เพจ Facebook กอริลล่าคาร์นวนครได้เลยนะคะ ยกหูสายด่วนได้ที่เบอร์ 0924478888 สำหรับวันนี้มิ้นต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ คลิปหน้ามิ้นจะมาพร้อมกับรถคันไหนและโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณค่ะ